และมาปิดท้ายรายการกันด้วยนิยามความรักดีๆนะคะ เป็นข้อคิดเกี่ยวกับความรักกับเสียงเพลงค่ะ จากนักร้องคนเก่งนะคะ คุณบอยตรัยนั่นเองค่ะ
ก็มันรักรักโดยไม่มีเหตุผลได้หรือเปล่า มันเหงาเมื่อคุณไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้ทำไม ก็มันรักเพราะใจเรียกร้องแค่นี้ได้ไหม ไม่เห็นต้องมีคำใด อธิบาย เพลงนี้ชื่อเพลงไม่มีเหตุผลนะครับ ก็เป็นเพลงที่ผม เขียนให้แฟนนะครับ แล้วก็ ใช้แทน สื่อความรักจากใจผมไปให้เขานะครับ บอกว่า คือถ้าเวลาผู้หญิงถามว่ารักเขาตรงไหนเนี่ย บางทีผู้ชายตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรไม่ค่อยมีแบบหาเหตุผล1 ถึง 100 ข้อลำบากครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องของ ใช้หัวใจอธิบายครับผม
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร